โอเคครับ New Say Hello four นะครับ เป็นวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ ในส่วนที่เป็น Student Book นะครับ คือหนังสือเรียนนะครับ ไม่ใช่หนังสือแบบฝึกหัด มาเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับ หน้าที่ สี่ คำสั่งที่ สาม นะครับ เจอคำศัพท์ใหม่อีกคำหนึ่งคือคำว่า talk นะครับ T เท่ากับทอทหารนะ ในประโยคนี้ L K เท่ากับออ่างลอลิงการันนะครับ K เท่ากับคอควาย เมื่อกี้คุณครูพูดไปก็ได้เขียนให้ดูนะครับนะ T เท่ากับโททหารนะครับ A L นะครับ ลูกจำไว้เลยนะครับ มันเท่ากับออ่างลอลิงการันนะครับ แล้วก็ K เท่ากับกอไก่หรือคอควาย อ่านว่า talk นะครับ แปลว่าพูด แปลว่าบอก แปลว่ากล่าว เหมือนกับคำว่า say นั่นแหละนะครับ แปลเหมือนกัน with นะครับ แปลว่าด้วยนะ หรือว่าแปลว่ากับก็ได้นะครับ your แปลว่าของคุณนะครับ friends เติม s นะครับ แปลว่าเพื่อนเพื่อนนะครับ เพราะเพื่อนหลายคนก็เลยแปลว่าเพื่อนเพื่อนคำสั่งข้อ A นะครับก็คือ look นะครับ เราผ่านมาแล้วจงดู look at นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ look at at เป็นคำ preposition นะครับ ก็คือให้จงดูไปที่นะครับ the pictures เติม s ก็คือรูปภาพหลาย ๆ ภาพ ตัวนี้นะครับอ่านได้สองอย่างนะ อ่านว่า ask หรือว่าอ่านว่า ask นี่ก็เหมือนกันนะครับ อ่านว่า answer หรือว่า answer นะครับ ซึ่งแปลว่าตอบนะครับ ask แปลว่าถาม ถามและตอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีคลิปเสียงอีก เมื่อมีคลิปเสียงอีก เราก็มาฟังคลิปเสียงกันก่อนนะครับ
C D Script four for Student's Book. Activity three. Talk with your friends. A. Look at the pictures. Ask and answer. Who has short hair?
Judy. Who has big eyes?
Judy. Who has a big nose? Lena.
Who has long hair?
Lena.
โอเคครับ ฟังคลิปเสียงต้นฉบับต้นฉบับจบไปแล้วนะครับนะมาดูคำแปลกัน นั่นก็คือเขามีรูปมาให้สองรูปหรือสองคนนั่นเองนะครับ คนนี้ชื่อว่าลีน่านะครับ L เท่ากับลอลิงนะครับ double E เท่ากับสระ E L เท่ากับนอหนูนะครับ A เท่ากับสระอา เลยอ่านว่าลีน่านะลูกหัดอ่านอย่างนี้นะครับ J นะครับเท่ากับจอจานนะครับ U เท่ากับสระอูนะครับ D เท่ากับดอเด็กนะครับ Y ตัวเดียวเท่ากับสระอีนะครับนะ ก็เลยอ่านว่าจูดี้นะครับจูดีหรือจูดี้นั่นแหละนะครับ เพราะฝรั่งเขาไม่อ่านว่าจูดีนะต้องจูดี้ใส่ไม้โทเข้าไปด้วย ให้นักเรียนดูนะครับนะลีน่าก็คือมีผมดำยาวนะครับมีจมูกใหญ่ นะครับมีตาเล็กนะคือเปรียบเทียบกันระหว่างสองคนนี้นะครับคนนี้ตาเล็กคนนี้ตาใหญ่นะครับปากเท่าๆกันนะคิดว่าจมูกคนนี้จมูกเล็กนี่จมูกใหญ่คนนี้ผมยาวคนนี้ผมสั้น อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเรามาดูเป็นภาษาอังกฤษกันนะครับ คนนี้นะครับคนนี้ไม่ได้ชื่อลีน่านะลูกนะ นะที่เขาเขียนลีน่าตรงนี้ไม่ใช่ชื่อลีน่านะ คนนี้ก็ไม่ได้ชื่อลูดี้จูดี้สองคนนี้ยังไม่มีชื่อนะครับนะเอาเป็นว่าเป็นตัวละครที่เขาสมมติขึ้นมา คนนี้ถามคนนี้นะครับนะเอาเป็นว่าคนนี้คุณครูให้ อ่าว่า A ก็แล้วกันนะครับคนนี้ว่า B นะ A นะครับถาม B ว่า what has short hair เอ้ย who ตัวทีครับ who has short hair นะครับ who นะครับโลกแปลว่าใครนะอยู่หน้าประโยคแปลว่าใครแต่ถ้าอยู่ในประโยคไม่ได้แปลว่าใครนะครับแปลว่าผู้ซึ่งอ่าเดี๋ยวคุณครูสอนเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ who อยู่หน้าประโยคแปลว่าใครนะครับ อยู่ในประโยคแปลว่าผู้ซึ่งอ่านี่คุณครูเพิ่งนึกคำพูดได้ขึ้นมานะครับจำง่ายดี who อยู่นะครับหน้า ประโยคแปลว่าใคร นะครับ อยู่ใน ประโยค แปลว่าผู้ซึ่งเออคราวนี้แหละคุณครูสอนไปด้วยได้ประสบการณ์ไปด้วยนึกขึ้นมาณวินาทีนี้นั่นเองนะครับนะไม่ได้นึกมาก่อนนะครับ อ่า who นะครับอยู่หน้าประโยคให้แปลว่าใครนะครับ แต่ถ้าอยู่ในประโยคให้แปลว่าผู้ซึ่ง เดี๋ยวเวลาเจอประโยคผู้ซึ่งเมื่อไหร่คุณครูจะแปลให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็เลยแปลว่าใคร has แปลว่ามีครับนะ short แปลว่าสั้น hair แปลว่าผม ก็เลยแปลว่าใครมีผมสั้นนะ A เป็นคนถามเพราะฉะนั้น B ก็เลยตอบนะครับนี่คือคำตอบของ B ที่ไปตอบ A นะครับไปตอบคำถาม A นะ จูดี้เพราะฉะนั้นจูดี้ในที่นี้ไม่ได้ไม่ได้คนนี้เรียกชื่อคนนี้นะลูกนะต้องเข้าใจตามนี้ด้วย นะครับ B ก็เลยตอบว่าจูดี้เสร็จแล้ว B ก็เลยถามต่อ อ่า B ก็เลยถาม ถาม A ต่อ เพราะคำถามมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่า B ก็เลยถาม A ไปว่า who has big ears นะครับอ่า big eyes โทษทีแหมคุณครูพี่นันก็ตาลายนะลูกนะ ขนาดใส่แว่นเป็นสี่ตาแล้วนะครับ eye อ่านเป็น ear นะครับ Who เมื่อกี้ก็แปลออกแล้วนะครับ อยู่หน้าประโยคแปลว่าใครอยู่ในประโยคแปลผู้ซึ่งอยู่หน้าประโยคแปลว่าใคร has แปลว่ามี big แปลว่าใหญ่ eyes แปลว่าตาสองข้างนะครับเพราะเติม s นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาแปลเราอย่าแปลว่าใครมีตาสองข้างนะครับ ต้องแปลว่าใครมีตาใหญ่สองข้างนะ ต้องแปลว่าใครมีตาโต จูดี้ในที่นี้คือคำตอบของเมื่อกี้แล้วนะครับนะคำตอบของข้างบนเนี่ย ใครมีตาโตนะครับ A ก็เลยตอบว่าจูดี้นะครับ นี่จูดี้ตาโตนะครับนะ เนี่ยก็เลยตอบว่าจูดี้นี่คือคำตอบของคำถามประโยคนี้นะ ตอบว่าจูดี้นะครับ แล้วก็เลย A ถามกลับไปยัง B ต่ออ่าคำถามมาไว้นี่ดีกว่านะครับ ถามกลับไปว่า who has a big nose นะครับ who แปลว่าใคร has แปลว่ามี a ทีนี้ใส่ a เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ big eyes นะครับ ตาสองข้างเป็นพหูพจน์ห้ามใส่ a นะครับ short hair นะครับ hair เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะครับ ไม่ต้องใส่ article นะครับ ไม่ต้องใส่ a นะครับ ส่วน nose นะครับ เป็นจมูกที่นับได้ต้องใส่ a เข้าไปด้วยอ่านี่นี่นี่คือความแตกต่างนะลูกเนาะต้องสังเกตด้วยนะ ระหว่างสามประโยคนี้เนี่ยนะ hair นะครับ เส้นผมนะครับ นับไม่ได้นะครับนะ เดี๋ยวนักเรียนอย่ายกมือเถียงนะครับ บอกว่านับได้นะครับ เส้นผมเนี่ยนั่งนับทีละเส้นไม่เอานะครับเขาถือว่านับไม่ได้นะลูกนะ มันเยอะเกินนะครับ ส่วน eyes นะครับ นับได้แต่ใส่ใส่ s นะครับ เป็นพหูพจน์เพราะฉะนั้นไม่มี a นำหน้านะครับ จมูกนะครับ มีหนึ่งเดียวต้องใส่ a นำหน้าเข้าไปด้วยนะครับ จมูกใหญ่นะใครมีจมูกใหญ่นะครับ นี่คือคำแปลนะ นี่คำแปล ใครมีจมูกใหญ่ ถาม B B ก็เลยตอบมาว่าลีน่านะเราไปดูตามรูปนะ เห็นไหมครับลีน่ามีจมูกใหญ่ นี่คือคำตอบที่ B ตอบ A ไปนะครับ แล้ว B ก็ถามต่ออีกว่า who has long hair เห็นไหมครับ hair เส้นผมนับไม่ได้ long แปลว่ายาว ใครมีผมยาว เดี๋ยวคุณครูเอาคำแปลมาไว้ ตรงนี้ดีกว่านะครับอ้าวเลยตรงโน้นที่วงไว้เมื่อกี้เลยงงเลยนะครับ หรือเอากลับไปที่เดิม <laughs> เอาเป็นว่าคำแปลอยู่นี่นะครับนะ คำแปลอยู่ข้างบนนะครับคำแปลอยู่ข้างบนนะครับ Who has long hair นะครับคำแปลอยู่ข้างบนแปลว่าใครมีผมยาวนะครับ A ก็เลยตอบว่าลีน่านะครับนะนี่เป็นคำตอบนะครับที่เขาถามมาว่าใครมีผมยาวนะครับ นี่เป็นคำตอบ อย่าคิดว่าคนนี้ชื่อลีน่านะครับไม่ใช่นะครับ โอเค ละเอียดพอหรือยังครับได้ความรู้จากการสอนแบบนี้ของครูอภินันท์บ้างไหมครับ ลูกๆนักเรียนชั้นป .สี่ อ้าวยังมีอีกครับไม่เป็นไรมีอีกคุณครูนึกว่าหมดแล้ว เห็นไหมครับ เรียนไปเรื่อยๆครับผมนะสำหรับนักเรียนที่เรียนเก่งแล้วก็ลองดูไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ความรู้อีกแบบหนึ่งจากคุณครูอภินันท์นะครับนะ Write จงเขียนนะครับ five sentences นะครับ five แปลว่าห้า sentences แปลว่าประโยคหลายๆ ประโยคก็คือให้เขียนห้าประโยคนั่นเอง about เกี่ยวกับนะครับ yourself แปลว่าตัวคุณเองนะครับ ตัวคุณเองหรือตัวเอง in ในนะครับ your notebook notebook ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงตัวไอคอมพิวเตอร์นะ แปลว่าสมุดบันทึกนะครับ ก็เลยแปลว่าจงเขียนห้าประโยคเกี่ยวกับตัวคุณเองลงในสมุดนะครับนะแปลว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูอภินันท์แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ แล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์เมื่อถึงหลักไวยากรณ์ เพราะฉะนั้นคุณครูอภินันท์ก็เลยช่วยแต่งให้นักเรียนดูสักห้าประโยคนะครับ เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรา นั่นก็คือนะครับ ตอนแรกคุณครูแต่งเป็นภาษาไทยขึ้นมาก่อนว่า ถ้านักเรียนจะพูดว่าฉันมีจมูกเล็กเนี่ย พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับ ต้องได้นะครับ เพราะคุณครูเขียนไว้ให้แล้ว นั่นก็คือนะครับ I have a small nose นะครับ แปลว่าฉันมีจมูกเล็ก I แปลว่าฉัน have แปลว่ามีนะครับ a จะเป็น article ที่ใช้นำหน้าคำนามที่นับได้ แต่บังเอิญจมูกนะครับ มีคำขยายมาคำว่าเล็กเข้ามาด้วย ก็เลยฉันมีจมูกเล็กจมูกหนึ่งนะครับ นี่คือแปลตามตามแต่ละศัพท์นะ ฉันมีจมูกเล็กจมูกหนึ่งนะครับ A แปลว่าหนึ่งนะ a เนี่ยแปลว่าหนึ่งแต่เวลาแปลเป็นไทย เราอย่าแปลให้ละเอียดอย่างนั้น แปลแค่ว่าฉันมีจมูกเล็กจบเลย ไม่มีใครมีจมูกสองสองจมูกหรอกนะครับ ไม่ต้องไปแปลว่าฉันมีจมูกเล็กหนึ่งจมูกไม่ต้องนะครับนะ แต่เวลาเขียนเป็นภาษาอังกฤษต้องเขียนว่าฉันมีจมูกเล็กหนึ่งจมูก ต้องใส่หนึ่งเอาไปด้วยคือใส่ a ไปด้วยนะครับ ไม่ใส่ a ไม่ได้ผิดนะครับ I have small nose ไม่ได้เลย โอเคนะ พอประโยคที่สองฉันมีหูใหญ่ อ่า ต้องนึกนะครับ หูนี่มีสองข้าง เพราะฉะนั้นหูต้องเติม s เมื่อเติม s นะครับ อะไม่ต้องใส่แล้ว ก็เลยฉันมี big ears เห็นไหมครับ big แปลว่าใหญ่ ทีนี้ระหว่าง have กับ has เนี่ยลูกต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะว่าเมื่อกี้ในตัวอย่างประโยคเห็นไหมครับ ถ้า who has นี่เป็นคำถามนะครับนะเขาเขาถามโดยทั่วไปเขาก็เลยใช้คำว่า has แต่ถ้าเกิดประธานนะฮะ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ยกเว้น I นะครับ ยกเว้น I I ใช้คู่กับ have เท่านั้น ห้ามใช้คู่กับ has แต่โดยทั่วไปนะครับ ยกเว้น I ประธานพหูพจน์จะใช้คู่กับ have นะครับ ประธานพหูพจน์ ใช้คู่ กับ have นะครับ ประธาน เอกพจน์นะครับ นะเอกพจน์ยกเว้น I นะครับนะ ยกเว้น I ใช้คู่ กับ has นะครับ อ่า นี่บอกเห็นไหมเราบอกหลักไวยากรณ์ให้แล้ว บอกแล้วว่าคุณครูอภินันท์จะแปลให้ทุกคำศัพท์นะครับ จับไปเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ นี่นักเรียนได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับลูกนะ แต่คนที่รู้แล้วก็โอเคไม่เป็นไร แต่คุณครูบอกแล้วคุณครูต้องการเน้นคนที่ยังไม่รู้นะครับ เข้ามาดูคลิปของครูอภินันท์จะได้เป็นส่วนหนึ่งเสี้ยวเล็กๆนะครับ ในการเสริมความรู้ให้กับลูกๆนะครับ ในช่วงโควิดนี้ ประธานเอกพจน์ยกเว้น I นะครับ ใช้คู่กับ has ประธานพหูพจน์ใช้คู่กับ have นะครับ เพราะฉะนั้น I ก็ต้องใช้กับ have ประโยคที่สามเอ่อประโยคที่สามนะครับอ๋อนี่ประโยคที่สองยังไม่จบคุณครูบอกว่า แต่ถ้านะครับ I have a big ear นะครับ เราพูดอย่างนี้ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ ภาษาอังกฤษถูกเหมือนกัน แต่มันหมายถึงว่ามีใบหูใหญ่ข้างเดียวนะครับนะ เพราะใส่อะเข้าไปด้วยแล้วก็ ear ไม่มี s นะครับ ถามว่าถูกถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ไหมถูกต้องนะครับ แต่ความหมายแล้วมันมันใช้ไม่ได้นะครับนะ I have a big ear ฉันมี ฉันมีหูใหญ่หนึ่งข้างนี่ไม่ได้นะครับนะเขาไม่ใช้กันนะครับ นะเขาไม่ใช้กันนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ a แล้วก็ใส่ ears เติม s ประโยคที่สามนะครับ my face face แปลว่าอะไรครับ แปลว่าใบหน้านะครับนะใบหน้าหรือหน้า my ของฉัน is very beautiful นะครับ beautiful แปลว่าสวย very แปลว่ามากนะครับ ขยายสวยอีกทีหนึ่ง ก็เลยแปลว่า ใบหน้าของฉันสวยมากๆนะครับ ใบหน้าของฉันสวยมากๆ ทีนี้นักเรียนเห็นแล้วยังว่าคุณครูไม่ได้แปลคำว่า is อ่าเพราะฉะนั้นประโยคนี้ทำไมคุณครูไม่แปลคำว่า is มาดูคำเฉลยข้างล่างนี้ นี่คือลักษณะการสอนของครูอภินันท์นะลูกนะ ครูจะสอนแบบนี้เลยนะ is ในประโยคนี้ไม่ต้องแปลเพราะว่านะครับ หลักไวยากรณ์บอกแล้วว่าโขกด้วยหลักไวยากรณ์บอกว่านะครับคำ adjective นะครับคำ adjective ใช้คู่กับ verb to be นะใช้คู่กับ verb to be และไม่ต้องแปล verb to be ตัวนั้นนะครับ อ่าเอาอย่างนี้เลยตัวใหญ่ๆ โตๆเลยนะครับคำ adjective ใช้คู่กับ verb to be และไม่ต้องแปล verb to be ตัวนั้น เพราะฉะนั้น is ตัวนี้จึงไม่ต้องแปลนะครับเนี่ย is ตัวเนี้ยนะ is ตัวเนี้ยมาใช้คู่กับกับคำ adjective คำ adjective ในประโยคนี้ก็คือคำว่า beautiful นะครับ beautiful เป็นคำ adjective ทีนี้ถ้าคุณครูจะย้อนถามไปให้ยากกว่านั้นอีกก็ลูกบางคนไม่รู้อีกว่าคำ adjective คืออะไร อันนี้ต้องกลับไปไปสอนพื้นฐานกันเลยนะครับนะ adjective แปลว่าคำคุณศัพท์ หรือคำวิเศษคำวิเศษคืออะไรคือคำที่บอกลักษณะนะของบุคคลสัตว์สิ่งของ เช่นคำนี้คำว่าสวยนะครับนะครับคำว่าสวยคำว่าเก่งคำว่าดีคำว่าสูงคำว่าต่ำดำขาวอะไรพวกนี้ต่างๆ ถือว่าเป็นคำคุณศัพท์หรือคำ adjective คำเหล่านี้ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นลูกนะ ห้ามใช้คู่กับ verb to do หรือ verb to have แล้วเมื่อใช้คู่ is ตัวนี้ไม่ต้องไปแปลว่าเป็นอยู่คือ ปล่อยไว้เฉยๆ ไม่ต้องไปแปล ประโยคนี้เลยแปลว่า หน้าของฉันสวยมากๆ is ไม่ต้องไปแปลว่ามีหรือเออไม่ต้องไปแปลว่าเป็นหรืออยู่หรือคือไม่ต้องนะครับ โอเคเข้าใจตามนี้นะครับ ไปต่อข้อที่สี่ My fingers ต้องเติม s นะครับ เพราะคนเรามีนิ้วหลายนิ้ว นิ้วของฉันนั้น are quite small เห็นไหมครับ are เป็น verb to be อีกแล้วนะครับ ไม่ต้องไปแปล quite small small แปลว่าเล็กนะครับ quite แปลว่าเล็กมากเลย เล็กทีเดียวนะครับนะ ค่อนข้างจะเล็กอ่าแปลว่าค่อนข้างก็ได้นะครับนะค่อนข้างจะเล็กหรือว่าเล็กทีเดียวเลยนะครับอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวนะครับ ไม่ไม่ได้แปลว่าค่อนข้างเนี่ยคุณครูลบคำว่าค่อนข้างค่อนข้างในภาษาอังกฤษมันก็คือ rather นะครับนะ เอาเป็นว่าแปลว่าอ่าเล็ก เล็กทีเดียวนะครับนะนิ้วมือของฉัน เล็กทีเดียว หรือว่าเล็กเอามากๆนะครับนะคำว่า quite เนี่ย quite แปลว่าเล็กทีเดียวหรือเล็กเอามากๆนะครับนะ quite small and และ slender slender นี่ก็คือเรียวนะครับ หรืออ่ารูปร่างสวยงามสมส่วนนะครับ slender อ่า slender นะครับ ก็เลยแปลว่านิ้วมือของฉันนั้นเล็กทีเดียวและก็เรียวด้วย คือเล็กและเรียวสวยงามว่านั้นเถอะนะครับ เข้าใจนะอ่ะคุณครูไปต่อข้อที่ ห้า เลย I have black hair เห็นไหมครับ hair เป็นเป็นคำนามที่นับไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ s และก็ไม่ต้องใส่ a นะครับ black แปลว่าสีดำฉันมีผมสีดำนะครับ นี่คือตัวอย่าง ห้า ประโยคที่พูดเกี่ยวกับอวัยวะของร่างกายเรานะครับ ว่ามีลักษณะอย่างไร เพราะฉะนั้นหน้าที่ สี่ คุณครูพี่นันก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะลูกนะไปเจอกันหน้าที่ ห้า ต่อครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.